มติวุฒิสภาวันนี้เป็น มติอัปยศ สะท้อนชัดเจนว่าวุฒิสภาแห่งนี้มีเจ้าของ สั่งการได้ ไม่ว่าต้องการอะไร จะสามารถกดปุ่มและให้เดินหน้าไปตามนั้นได้สิ่งที่ดิฉันถูกกระทำ ก็คือการพยายามที่จะเรียกร้องให้การจัดกรรมาธิการเป็นไปตามกลุ่มอาชีพเป็นไปตามความถนัด แต่กลับถูกลงมติ ให้ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนี่คือการสมคบคิดกันมาตั้งแต่ต้นผู้ที่มาร้องนั้นเป็นทนายซึ่งรับจ้างมา ในการที่จะมาร้องวันที่พบกับดิฉันมาขอโทษดิฉันบอกว่าขอโทษอาจารย์เป็นคนดีแต่ต้องทำเมื่อยื่นเข้ามาทางคณะกรรมการจริยธรรมก็รีบรับตั้งอนุกรรมการตรวจสอบลงมติในอนุว่าผิดเข้ากรรมาธิการ จริยธรรมใหญ่ก็ไม่ให้ดิฉันนำพยานเข้าไม่ให้ดิฉันเข้าไปให้ปากคำแล้วก็ลงมติกันลับๆสุดท้ายก็มาถึงวันนี้แล้วก็กดปุ่มในสภาแห่งนี้ลงมติ130ส่งดิฉันให้ผิดจริยธรรมและไปที่ปปช.นี่คือความอัปลักษณ์ ของสิ่งที่เรากำลังจะพบในการเมืองไทยและนี่คือสิ่งที่ดิฉันจะต่อสู้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับดิฉันดิฉันจะไม่แตกสลาย ดิฉันจะยืนหยัด เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน แล้วก็จะต่อสู้ ให้การกินรวบในประเทศนี้ทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการกินรวบวุฒิสภากินรวบองค์กรอิสระ กินรวบฝ่ายบริหารกินรวบฝ่ายนิติบัญญัติจะต่อสู้จนถึงที่สุดและพวกเราฝ่ายอิสระทุกคนเราจะต่อสู้ให้กับประชาชนเราจะไม่แตกสลายการลงมติในวันนี้มันเป็นไปตามที่สสท่านหนึ่งได้โพสต์ใน Facebook บอกว่า คนที่พัวพันคดีหัวสวมาตัดสินจริยธรรมคนที่เปิดโปง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในกรรมการจริยธรรมดิฉันไม่เคยได้รับรู้แล้วไม่เคย ได้เข้าไปชี้แจงใดๆทั้งสิ้น แม้แต่คนที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็ฟังสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แจกเอกสารวันนี้ในเอกสารก็บิดเบือนข้อเท็จจริงต่างๆไม่ถูกต้อง แล้วก็ให้สวมาอ่าน เดี๋ยวนี้ ลงมติได้ นี่คือวุฒิสภาเหรอคะ คำกล่าวเพียงว่าคนขายหมูเข้าไปในกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองมันผิดฝาผิดตัว ทำไมถึงจะต้องผิด จริยธรรมขั้นร้ายแรง นี่คือ วุฒิสภาที่มีเจ้าของ และสั่งได้ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้น ใบสั่งมาทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้น พวกเราอยู่ในสภาแห่งนี้ ด้วยการถูกกดขี่ข่มเหง กรรมาธิการวิสามัญคณะต่างๆที่พิจารณากฎหมายพวกเราไม่ได้เป็น ใส่ชื่อซ้ำไปซ้ำมาบางคนตลอด1ปีเป็นไป20กว่าคณะ แต่อิสระไม่ได้เลย แล้วการที่ดิฉันเองนั้นถูกลงมติว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นั่นก็คือจะส่งผลสะเทือน ไปสู่สวอิสระอื่นๆเป็นการปิดปากนี่คือการใช้นิติสงครามในการที่จะมาเล่นงานคนที่เห็นต่างคนที่ออกมาต่อต้านคนที่ออกมาต่อสู้ให้เกิดความถูกต้องยุติธรรมขึ้นในแผ่นดินนี้ สื่อมวลชน ช่วยสื่อสารกับประชาชน ว่าสวนันทนายังจะต่อสู้ต่อไป ดิฉันจะไม่แตกสลาย ดิฉันจะต่อสู้ให้กับพี่น้องประชาชน และดิฉันจะไม่สยบยอม กับสีน้ำเงินดิฉันจะไม่ยอมให้สีน้ำเงินมากินรวบประเทศไทย วันนี้คือสิ่งที่เราเผชิญ ฝากบอกพี่น้องประชาชนว่าดิฉันจะสู้และดิฉันจะไม่ถอย และขอบคุณสวทุกท่านที่วันนี้มาเป็นกำลังใจและอภิปรายกันในสภามีสวอิสระ15ท่านที่อภิปรายและคัดค้านการลงมติ เรื่องการขัดจริยธรรมในวันนี้แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะสวเสียงข้างมากนั้นมีเจ้าของและมีใบสั่งแล้ว เราจะปล่อยให้ประเทศเราเป็นเช่นนี้ต่อไปหรือ นี่คือหายนะของประเทศไทยค่ะ เรียนหวังว่ากระบวนการในปปช.นั้นเนี่ย จะเป็นกระบวนการที่โปร่งใสและชัดเจน แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการนำเสนอข้อมูลหลักฐาน อย่างตรงไปตรงมา ดิฉันก็ยังเชื่อในความเป็นธรรมเพราะว่าวันนี้ที่เราอภิปรายกันเนี่ยท่าน คุณหมอเปรมเองเป็นคนพูดว่าถ้าส่งไปปปช.เนี่ย มันจะเกิดอาการขำขันกันขึ้นมาหรือเปล่าว่าการพูดแค่ว่าคนขายหมูเนี่ย ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยส่งไปเนี่ย อันเนี้ยดิฉันก็ต้องถาม พี่น้องประชาชนทั้งหลายว่าคำพูดคำนี้เนี่ยมันผิดหนักร้ายแรงเหรอ ย้อนกลับไปค่ะ ในวุฒิสภาแห่งนี้มีสวท่านหนึ่งโดนคดีฆาตกรรม ไม่ลงมติไม่ผิดนะคะ สวท่านหนึ่งมีข้อหาพัวพันยาเสพติดลงมติไม่ผิดนะคะ แต่ดิฉันพูดคำว่าคนขายหมูนั่นคือผิดอย่างร้ายแรง นี่เหรอคือประเทศไทยแล้วเราจะอยู่กันอย่างไร ถ้าเผื่อว่ากระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมมันบิดเบี้ยวไปเสียแล้ว วุฒิสภาไม่ใช่ที่พึ่งของประชาชนอีกต่อไปแล้วค่ะ